สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่บ้านไม่เป็นนะครับทำตามคำขอนะครับ มีคนดูนะครับ ทักเข้ามาบอกว่าอยากให้บูมรีวิว ADV สามห้าศูนย์ กับ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งสองคันนี้ไม่ใช่รถเดิมนะครับ มันเป็นรถที่แต่งออกสายทัวริ่งแบบว่า pattern คล้ายๆกันนะ แล้วก็ Forza สามห้าศูนย์ คันนี้คืออะไหล่หลายๆชิ้นมาจากรถ Forza สามร้อย ของบูมนั่นเอง เนื่องจากพี่เขาซื้อต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวแบบ เอาเป็นว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะครับ แตกต่างกันยังไงและมันแบบเออเหมาะกับคนประเภทไหนไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ อันเนี้ยบอกเลยว่ามันเป็นจุดที่เหมือนกันกับเจ้า ADV สามห้าศูนย์ นะครับ ถ้ารถเดิมๆนะ ปั๊มเบรกนะครับเขาให้มาเหมือนกันนะเนี่ยปั๊มเบรก เนี่ย ปั๊มเบรกก้านเบรก ADV และ Forza ให้มาเหมือนกันนะครับ แต่ ตรงจุดเนี้ยจะแตกต่างกัน อ่า เดี๋ยวอันเนี้ยให้ดูของ Forza ไปแล้ว มาดูของ ADV นะครับ ADV จะเป็นแบบนี้ ไฟต่ำไฟสูง ไฟพาร์ทจะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ ระบบต่างๆไม่เหมือนกันเลยนะทุกคน แล้วก็ไฟฉุกเฉินอ่ะจะมาอยู่ข้างซ้าย ต่างจาก Forza Forza ไฟฉุกเฉินจะอยู่ข้างขวา นี่นะครับ เนี่ยไฟฉุกเฉิน Forza อันเนี้ยบูมว่า มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง เราขับรถใช่ไหม เราขับมือขวาเว้ย แล้วแบบนิ้วโป้เราว่างอ่ะ ADV อ่ะ แล้วมันอยู่ตรงเนี้ย มันไม่โอเคนะครับสำหรับบูมนะบูมพูดเลยมันไม่โอเคเนี่ย ADV มันอยู่ไกลเกินไปนะครับ กว่าจะเอื้อมมาถึงเนี่ยคือแบบมันนิ้วบูมสั้นด้วยแหละมั้ง แล้วแต่คนนะครับ แล้วก็ตำแหน่งแต่ทุกคนเห็นไหม มันเล็กเกินไปนะครับ เนี่ย แล้วดู Forza มัน แต่ก่อนผมว่า Forza ไม่โอเคนะ แต่พอเจอ ADV เข้าไปกล้าพูดเลยว่า Forza โอเคมากๆนะครับ มันใหญ่แล้วมันหาง่ายนะทุกคน แล้วเนี่ยไฟไฟต่ำไฟสูงเนี่ยไฟพาร์ทมันอยู่ตรงนิ้วโป้เราหมดนะครับ เราใช้นิ้วโป้หมดนะ แต่พอเป็น ADV สามห้าศูนย์ นะครับ มันต้องใช้ทั้งนิ้วโป้ทั้งนิ้วชี้เลยนะทุกคน มันลำบากไปหมดเลยนะ อ่ะ โอเคสำหรับตรงคอนโซลประมาณนี้นะครับ แล้วก็คอนโซลของ ADV จะเป็น handlebar นะครับ ซึ่งมีขนาดที่กว้างกว่า Forza เนี่ย แล้วก็ Forza จะเป็นแบบนี้ เป็นคอนโซลแบบนี้ แล้วแฮนด์อ่ะ ช่วงแฮนด์จะหักเข้ามานะครับ ส่วน ADV มันจะแบบเป็นบาร์ตรงออกไปและมีความกว้างที่มากกว่า ต่อไปนะครับ มุมมองกระจกนะ นี่มุมมองกระจก เห็นไหม เนี่ย ถ้าทุกคนอันเนี้ยสมมุติกล้องตัวเนี้ยคือตาของทุกคนนะครับ มองตรงไปปุ๊บ เราจะมองรถข้างซ้ายข้างขวาใช่ไหม เราก็แค่แบบชำเลืองสายตาแค่เนี้ย เราจะเห็นกระจกเนี่ย มองซ้ายก็ชำเลืองแค่เนี้ย มองขวา ซึ่งสายตาเรานะครับ จะไม่หลุดออกจากถนนนะ แต่พอมาเป็น ADV นะครับ มา ดูกันเลย อ่ะ ในระดับสายตาเดียวกันนะครับ เนี่ย ADV เห็นไหม เราไม่เห็นกระจกนะครับ เราต้องหันมาอย่างนี้นะ พอเราหันมาปุ๊บ เนี่ยครับ ข้างหน้าเราอ่ะ มันยากนะที่แบบเราจะเห็นอ่ะ อันนี้กล้องมันกว้างนะทุกคน ถ้าสายตาจริงๆ คือมัน มัน มันเราต้องหันแค่ปุ๊บ แล้วก็รีบหันกลับอย่างเงี้ย มันไม่ธรรมดานะ คือบูมก็ ไม่ค่อยชอบอะแต่มันเป็นแนวรถของเขานะแนวเขามันมาแนวนี้เขาเลยต้องทำแบบนี้อ่ะโอเคต่อมานะครับมาดูกันที่เป็นระบบชิลพี่อ๋อมบูมขอรบกวนพี่นิดนึง ขอขอเดินมาใกล้ๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวรอเจ้าของรถนะครับเพราะว่ามันต้องใช้คีย์เลส อ่าอันนี้ครับชิล นี่ครับชิลไฟฟ้า ก็เป็นอะไรที่แบบ มันโอเคอะตอนบูมขับ Forza ก็ ข้อนี้มันมันโอเคนะครับแบบเวลาเราไป ไกลๆแล้วแบบว่าฝนตก พอฝนตกปุ๊บเราเอาขึ้น นี่เลยสบายพอเราร้อนนะครับอยากเจออากาศเย็นๆนะครับเอาลง เย็นเย็นเลยแต่พอเป็น เอ ดี วี นะครับ นี่ทุกคน อ่ามันเป็นแบบนี้ มันไม่มีระบบไฟฟ้า พอเจอฝนโอเคชิวสูงสุดยอดช่วยเรานะครับชิวสูงแต่พอ เราแบบร้อนเนาะแบบร้อนๆเลยอ่ะอยากเอาลง มันทำไม่ได้นะทุกคนต้องจอดจอดไม่พอถ้าใครไม่ชินนะต้องเดินลงจากรถนะครับลงไปดึงเนี่ยซ้ายและขวามือเดียวเนี่ยอ่ะมือเดียวไม่สามารถปลดมันลงได้นะครับทุกคนต้องใช้สองมือนะครับถึงจะเอาลงได้คิดเอานะความลำบาก เออก็ประมาณนี้ต่อมาครับเดี๋ยวเด้งก่อน เป็นชุดล่างแล้วกันชุดล่างของ ADV สามห้าศูนย์ ให้มาเป็น Upside Down นะครับนี่อันนี้เป็นจุดขายของเขาเลยนะ ADV สามห้าศูนย์ ให้ Upside Down มานะครับแล้วก็แผงคอสองชั้นนะเนี่ยชั้นหนึ่งแล้วก็มีตรงเนี้ย ชั้นที่สอง ของโชว่านะครับอันนี้ให้มาขิง Forza โดยเฉพาะนะครับ อ่ะอันนี้ของ Forza นะครับเป็นแผงคอ ชั้นเดียวนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยจะอยู่แค่ตรงเนี้ย อ่าแล้วก็ระยะยุบมีแค่นี้นะครับเนี่ยระยะยุบ คือสุดแล้วนะครับ ซึ่งต่างจาก ADV สามห้าศูนย์ แกนให้มาใหญ่กว่าและระยะยุบก็เยอะกว่าอ่าส่วนชุดจานชุดอะไรเหมือนกันนะครับแต่นี่คือรถบูมแต่งแล้วมันมาเหมือนกันอันนี้บูมใส่เป็นปั๊ม Nissin สี่ pot นะครับถ้าเป็นเดิมๆมาจะเป็นนี่ครับ Nissin ตัวนี้ครับซึ่งมันจะบีบแค่ข้างเดียวนะส่วนจานอะไรเหมือนกันต่อมาครับล้อครับล้อแตกต่างกันนะครับของ Forza ล้อหน้าและล้อหลังจะเป็นก้านเหมือนกันนะครับอ่าแต่พอเป็น ADV สามห้าศูนย์ นะทุกคนก้านล้อหน้านะครับจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมมองเห็นของ Forza และ เอ ดี วี ไหมแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันยังไม่พอนะครับเขาเคลมมาว่าเบากว่า Forza ครับให้เราไปขิง Forza ได้นะ ต่อมาครับล้อหลัง ล้อหลังนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ คล้ายๆกันแต่ ก้านตรงเนี้ยของ ADV สามห้าศูนย์ ครับเขาจะทำมา แบบว่านูนๆออกมาทางขวานะทุกคน ซึ่งถ้าใครใส่ปั๊มแต่งยกล่างต้องลองบูทนะครับ ลองบูทจาน เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยจะมีบูทจานอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่โยกจานออกมา มันจะขูดกับตัวแม็กของเรานะครับ แต่ถ้าเป็น Forza สามห้าศูนย์ นะครับ เห็นไหมทุกคน ก้านแม็กของเขาอะเนี่ยมันจะแบบยุบเข้าไปข้างในนะครับ มันต่างกันนะ แต่เนี้ยเขาบอกว่ามันหนักกว่า เอ ดี วี นะ ประมาณ สองกิโลอ่า ต่อมาครับ ดูไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวเล็งก่อน อ่ะ อันเนี้ยจะเป็นแบบว่าสีแดงแล้วก็มีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเป็นครอบใสอยู่ในโคม ในโคมเดียวกันนะ เนี่ยครับ อันนี้คือสวย แต่พอมาเป็น ADV สามห้าศูนย์ นะครับ เห็นไหมแยกแล้ว อ่า อันนี้เขาบอกว่าคู่ สองพันแปดร้อย นะทุกคน ไม่ธรรมดานะ สองพันแปดร้อย เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ครับ ไฟเบรกและไฟท้ายของเรา มีแค่ตรงนี้นะ ไอ้ตรงเนี้ยต้องไปแต่งเพิ่มเติมกันเอานะครับ อันนี้มีแค่หน้าที่สะท้อนแสงเท่านั้นนะครับ ไฟที่มันจะติดมีแค่ตรงนี้เท่านั้นนะ อ่ะ โอเค แล้วก็อันเนี้ยของบูมมันเปลี่ยนโช้คเนาะ เดิมเดิมมามันจะให้โชว่ามาครับ และความสูงอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ มิล ส่วนตัว Forza นะครับ อันนี้พี่เขาก็เปลี่ยนมาเป็น วาย เอส นะ ความสูงโช้คเดิมอ่ะ มันจะเป็นโช้คอะไรก็ตามจำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันจะไม่มี sub tank มาให้นะครับ ความสูงอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ ประมาณนี้ แล้วก็สวิงอาร์มนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ ของ Forza นะ กับ ADV จริงๆ ยกใส่ด้วยกันได้นะครับ แต่เพียงแค่มันจะไม่มีรูยึดตรงนี้ เดี๋ยวเอาของ ADV ให้ดู นี่ครับ อันนี้สวิงอาร์มของ ADV มันจะมีหูยึดตรงนี้มาให้นะครับ เพื่อใส่กันดีดตรงนี้นี่เอง อ่า เนี้ยไว้ขิง Forza ได้นะครับ เพราะว่ามันมีกันดีดมา Forza ไม่มีนะครับ อ่า โอเค ส่วนท่อนะครับ จากที่บูมไปทดลองกันมา หูทุกอย่างใกล้เคียงกันหมดนะครับ ซึ่งช่างเขาคิดว่าใส่ด้วยกันได้ อ่ะ แล้วก็ตรงฝาครอบนะ แตกต่างกัน ซึ่งถ้าเรายกท่อของ Forza มาใส่ เราก็ต้องเปลี่ยนฝาครอบเอาของ Forza มานะครับ ส่วนถ้า Forza เอา ADV ไปใส่ก็ต้องเอาฝาครอบของ ADV ไปเหมือนกันนะ อ่า โอเค ส่วนจุดตรงนี้นะครับ เหมือนกันทุกอย่างทุกประการ เครื่องยนต์เครื่องเดียวกัน อ่า ต่อมาครับ เป็นฝั่งกองนะครับ อี เอส พี Plus เหมือนกันนะครับ อันนั้นของ ADV สามห้าศูนย์ แล้วก็ Forza สามห้าศูนย์ เหมือนกันทุกประการนะครับ พักเท้าก็เหมือนกันนะ จุดยึดขาตรงขาตั้งคือเหมือนกันทุกอย่าง อ่า โอเค มีอะไรให้เราเล่นอีกนะ อ่ะ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าอันเนี้ย Forza ไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ที่ตรงกระจกให้เราเลย อ่า แต่ เอ ดี วี นะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นหูแยกออกมานะครับ เห็นไหม นี่อยู่ตรงนี้ นี่แหละครับ อ่ะ โอเค หม้อน้ำก็อยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะครับ เอ ดี วี และ Forza อยู่ข้างหน้า ตำแหน่งเดียวกัน อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับการรีวิวภายนอกนะ ย้ำว่าภายนอก ต่อไปครับ มาลอง feeling การขับขี่เดี๋ยวผม test ให้ดู วันนี้เราจะได้ขับ Forza นะครับ แม่ feeling บอร์ดนี้ feeling ที่คุ้นเคย อันนี้ก็จะเป็นรถของพี่อ๋อมนะครับ อ่ะโอเค เนี่ยทุกคนอย่าง Forza นะ มันจะมี traction เห็นไหมเนี่ย เวลาผมกดค้างเนี่ย traction เห็นปะแค่เปิดกับปิดนะครับ อันเนี้ย เอ ดี วี ขิงเขาได้นะ เนี่ยถ้าเปิดของ Forza นะครับ แบบมี traction อยู่ เห็นไหมตัดเป็นเครื่องจะพังเลยนะครับ เออ มันไม่มีแบบ เอ ดี วี นะ อันนี้เราขิงเขาได้นะครับ อ่า แล้วก็ช่วงแฮนด์นะทุกคน เห็นไหม Forza มันจะหักเข้ามา เอ ดี วี ของเรามันจะกางออก ซึ่งมันแล้วแต่สไตล์คนขับนะครับ ส่วนท่านั่งนะทุกคนเห็นไหมของ Forza เนี่ย มันจะเหยียดได้นะครับ อันนี้คือบูมชอบนะ เพราะว่าบูมขายาว แต่ก่อนบูมขับ Forza เนี่ยบูมก็อย่างเงี้ย เหยียดไปอย่างนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็พักขาแบบนี้ได้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับทุกคน ไปลองดูเจ้า ADV สามห้าศูนย์ กันดีกว่า อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ ต่อมานะครับ มาลอง ADV เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับ Forza เมื่อกี้นี้นะครับ อ่ะ เห็นไหมทุกคนแค่ feeling bar นะครับ Forza จะมาแบบนี้ แต่ ADV จะเปิดออกมาด้านหน้า แล้วก็ความกว้างกว้างกว่าหน่อยนะครับ อ่ะ แล้วก็ traction นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมอันนี้คือโหมด traction ของ ADV กดหนึ่งครั้ง เนี่ย มันก็จะมีแบบตัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดอีกครั้งก็ปิด ซึ่งอันเนี้ยจะมีความขิง Forza นะครับ เนี่ยเวลาเราปิด พอปิดปุ๊บก็จะขึ้นแบบ Forza อันนี้คือเปิดปิด แค่นี้เอง อ่ะ ถ้าเราเปิด traction control แบบเต็มวงนะครับ มันก็จะเหมือน Forza เลย เนี่ย ตัดปั๊บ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 นะครับ แต่ถ้าเราปิดเหลือครึ่งนึงนะครับ อันเนี้ยมันจะไปได้ เห็นไหมความเร็วมันจะเพิ่มนะครับ อ่า ต่อมาครับ อ่า เดี๋ยวบุมขอกลับรถแป๊บหนึ่ง เรามาดื้อในสวนทุเรียนเขานะเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ วันนี้ อ่ะ ต่อมานะครับ ท่านั่งครับ เห็นไหม ท่านั่งของ ADV อ่ะ มันจะชิด ชิดเข้ามา และตรงเท้านะครับ บูมสามารถเหยียดได้แค่นี้ ซึ่ง Forza บูมจะเหยียดออกไปได้ประมาณนี้เลย เนี่ย ประมาณเนี้ย แต่ ADV มันปึ๊บหุบอยู่แค่นี้นะครับ ซึ่งเขาทำมาเพื่อให้เรา นี่ครับทุกคน ยืน มันเป็นสายยืนนะครับ ADV ยืนขี่ เออ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ความแตกต่างระหว่าง Forza สามห้าศูนย์ และ ADV สามห้าศูนย์ นะครับ ก็ใครสนใจตัวไหนก็ลองเลือกดูเป็นแนวทางนะครับ มันดีทั้งสองรุ่นนะครับ แต่สไตล์การขับขี่แตกต่างแค่นั้นเอง นี่ครับ ADV สามห้าศูนย์ Forza สามห้าศูนย์ ก็ลองเลือกดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษไว้ณที่นี้นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน อันนี้คือเรามาบุกสวนพี่เขานะครับ นี่อะไรเนี่ย ไปไหนเล่า
ไปไหนลาว
ในลาว
ไปไหนเหลา
ภาษาใต้
ไปไหนลาว
<laughs> นี่นะครับ เป็นรูป จี เอส คือรถพี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คันเท่าไหร่ คันเท่าไหร่ อ้าว ไม่ถ้าถ้าพี่ไม่บอกผมมีสองพันผมซื้อได้ไหม
ฮะ
เอาเอหลกได้ไหม
โอเคครับทุกคน อันนี้คือ
รู้ๆกันอยู่ราคา
อันนี้พี่ทำเพจด้วยป่ะ หรือว่าเป็นสายเที่ยวทำด้วยนะครับเพจนี้เลยไหม
ทำทำทำเพจ ทำเพจเลยก็เพจนี้เลยชื่อชื่อนี้เลย
นี่นะครับ
ก็ลงมั่งไปลงมั่งนั่นแหละ
โอเควันไหนหิวทุเรียนก็มาหาพี่เขานะครับ
ตามสไตล์ ได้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 
โอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับ